สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนในร้านไลออนคาร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะ หรือรถ เอส ยู วี นะคะ ที่เราหากันมานะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะ มือเดียวและที่สำคัญนะคะ เลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าสีเดิมทุกชิ้นเลยนะคะ และราคานะคะสุดพิเศษนะคะ เราตั้งขายเพียงแค่เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถบ้านนะคะ สภาพนางฟ้านะคะ เลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะคะ ขับเคลื่อน สอง ล้อ มาในปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆ ด้วยลูกค้าเก่านะคะ ดูแลดีมากๆเลย สภาพนางฟ้าเลขไมล์นอนแน่นอนนะคะ และวันนี้นะคะ จูนจะพามาชมกันนะคะว่าคันนี้จะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากนะคะ ได้กระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ bi-beam แอล อี ดี นะคะ สวยมากมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ตัวรถคันนี้นะคะ จะเป็นตัวรถสีบรอนซ์เงินค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ยังได้สีเดิมทุกชิ้นเลยนะคะ คันนี้และคันนี้นะคะยังได้รับการตรวจเช็คนะคะ จากวันทูคาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าได้รถเกรด เอ แน่นอน ได้รถสวยแน่นอนค่ะนะคะ คันนี้นะคะ และล้อแม็กนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กนะคะ อลลอยนะคะ สีโครเมียมนะคะ สลับกับสีเทานะคะ เป็นขอบ สิบแปด นะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เบ้าโช้คนะคะ ไม่มีคราบนะคะ จมน้ำนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ ร้านเรานะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสำหรับตัวยกสูงนะคะ คันนี้นะคะ มีชายบันไดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์พร้อมใช้งานนะคะ แบบนี้เลย มือจับนะคะ ใส่โครเมียมกันรอยนะคะ ให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นระบบนะคะ Smart Engine Keyless นะคะ กุญแจอยู่ในระยะนะคะ ก็สามารถเปิดปิดล็อกรถได้จากตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ ด้านท้ายคันนี้นะคะโฉมนี้นะคะ มีระบบช่วยเบรกให้นะคะ เป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อแล้ว ด้านท้ายคันนี้นะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เป็นฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้าค่ะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะ ภายในให้ดูเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลค่ะ เบาะยังแน่นยังตึงนะคะ ห้องผู้โดยสารใหม่มากๆนะคะ เรายังใส่พรมเข้ารูปนะคะ อย่างดีนะคะ อัพความสวยนะคะ ด้วยพรมเข้ารูปนะคะ สามารถนะคะใช้ได้จริงนะคะ สภาพนางฟ้าแน่นอนนะคะคันนี้ แล้วเราให้เริ่มมาจากคันด้านท้ายกันก่อนนะคะ ให้ดูเลยนะคะน็อตนะคะ ไม่มีขันนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะและเดี๋ยวจูนจะพาไปชมภายในกันบ้างค่ะว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนค่ะ และนี่นะคะจะเป็นภายในห้องผู้โดยสารนะคะ สีดำนะคะ ตัดกับเบาะหนังสีน้ำตาลบอกเลยว่าสวยมากนะคะ และคันนี้นะคะ มีกุญแจด้วยกันสองชุดนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะคะ แค่นี้เลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นตัวเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นั่นเองค่ะ เสียงเครื่องเนี่ยเงียบมากๆนะคะ สามารถใช้ได้ยาวๆเลย เริ่มมาจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะ เบาะยังแน่นยังตึง เบาะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองค่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ มีไฟส่องสว่างมาให้ค่ะแผงประตูจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีน้ำตาลเข้มบอกเลยว่าสวยมากนะคะ ตกแต่งสีโครเมียมมาให้เล็กน้อยนะคะ ตอบโจทย์มากๆค่ะ คอนโซลด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคอนโซลสีดำนะคะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยบอกเลยว่าคันนี้สภาพใหม่มากค่ะ และยังได้แอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ มีนะคะช่องนะคะ เก็บของได้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ สามารถนะคะ เก็บของได้จริงค่ะและนะคะหน้าจอคันนี้นะคะจะเป็นหน้าจอนะคะ ระบบสัมผัสนั่นเองค่ะ ออปชันมีมาให้แบบครบเลยมาตรฐานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Navigator นะคะ หรือว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ ออปชันมาแบบจุกๆแล้วนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนั่นเองนะคะสามารถนะคะเปิดโหมดเข้าหน้าเข้าเท้านะคะ ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะคะ เพิ่มความแรงพัดลมได้หมดเลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ได้เกียร์ออโต้แล้วนั่นเองค่ะ มีนะคะช่องวางแก้วน้ำให้สองช่องนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้เสมือนจริง ตอบโจทย์มากๆค่ะ มีช่องเก็บของให้อีกหนึ่งจุดนะคะ จากด้านนี้ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ใช้ไปเพียง สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ ได้พวงมาลัยหนังนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ ออปชั่นมีเดียมีมาให้ครบเลยนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้แล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับคู่มือการใช้รถนะคะ ยังอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้ระบบนำทางนะคะ หรือว่าจะเป็นคู่มือนะคะ เอ่อ การใช้งานรถนะคะ และคันนี้นะคะ บอกเลยว่ามีประวัติดูแลศูนย์นะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ ระยะถัดไปนะคะ สามารถดูที่ป้ายแขวนคอพวงมาลัยได้เลยนะคะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เช่นเดียวกันใหม่มากค่ะ ให้ดูเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลทั้งคันนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เบาะยังแน่นยังตึงนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลย สะอาดมากๆ และห้องผู้โดยสารด้านหลังไม่ร้อนแน่นอนค่ะ เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถนะคะเลือกพัดแรงนะคะ ความเร็วนะคะ ความแรงของพัดลมนะคะ ได้จากนะเพดานตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องวุ่นวายนะคะ ของคนขับด้านหน้าเลยนะคะ และคันนี้นะคะ เราติดตั้งฟิล์มนะคะ ให้ใหม่รอบคันเลยนะคะ และเรายังใส่นะคะพรมเข้ารูปนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ให้รอบคันเลยนะคะ บอกเลยว่าจะทำให้รถดูสวยนะคะ ดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้นเลยนะคะสำหรับคันนี้ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ เริ่มมาจากคานด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ไม่มีบิด ไม่มีเบี้ยวนะคะ น็อตไม่เคยขัน ไม่เคยขยับนะคะ แผ่นเพจแผ่นขวากระโปรงนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ ตัวเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ ตัวเครื่องนะคะ ไม่มีสั่น ไม่มีโยกนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ได้ไปนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ เพราะเขาเป็นแบรนด์โตโยต้านะคะ คู่คนไทยมาอย่างยาวนานนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถบ้านนะคะ มือเดียว สภาพนางฟ้านะคะ เลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และคันนี้นะคะ ยังได้รับการตรวจเช็คจากวันทูคาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าได้รถเกรด เอ แน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ จูนจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษมากๆเลยค่ะ ให้ลูกค้าและไลออนคาร์ของเราเลยนะคะ เพียงแค่ราคา เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะร้านเราฟรีแวตฟรีค่าโอนให้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี และของแถมร้านเราจุกๆ จัดเต็มแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ฟรีค่าดำเนินการนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ กล้องหน้าหนึ่งเครื่อง บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็ม และที่สำคัญนะคะ มีบริการหลังการขายนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลกันไปเลยนะคะ ดูแลนะคะ กันยาวๆกันไปเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะคะ หรือคันอื่นๆที่ร้านนะคะ ก็สามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะคะ เราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลยนะคะ search คำว่า ไลอ้อน คาร์ นะคะรถมือสองนะคะ ร้านเราหาง่ายมากๆค่ะ ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ บางกรวยไซน้อยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เพียง ห้าถึงหก นาทีแค่นั้นเอง หาง่ายมากๆเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ดูคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดสินใจนะคะว่าฉันชอบคันนี้แล้วนะคะ สามารถโทรกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์บริการนะคะ ถึงที่บ้านหรือที่ทำงานกันเลยนะคะ และผลไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บนะคะ ไม่สะดวกมารับรถนะคะ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยนะคะ ลูกค้ารับรถไปมั่นใจได้เลยว่า ได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนเลยนะคะ และก่อนส่งมอบรถแน่นอนค่ะ เราทำการล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อให้ใหม่นะคะ ลูกค้าได้รับรถไปนะคะ รถสวยการันตีแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะจูนพามาชมภายนอกภายในคันนี้แล้วไม่ควรพลาดนะคะสำหรับรถ เจ็ดที่นั่งนะคะ รถครอบครัวนะคะ สไตล์ เอส ยู วี นะคะ หรือ พี พี วี คันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรถบ้านเลขไมล์แท้ๆเพียง สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ คันนี้รีบทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ จูนพาชมเรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามอื่นๆ คันอื่นเข้ามาด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ